ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะครับ เผอิญผ่านมาเจอซาลาเปาคนรุมเยอะเลยครับ ลองไปสอบถามดูครับ มีขนมจีบด้วยนะฮะ ชื่อลุงอ้วนครับ รุ่นที่ 2 ของกิจการครับ นะฮะ น้ำจิ้มทำเอง ทุกอย่างทำเอง ซาลาเปาไม่ใช้ผงฟูครับ ลองไปฟังลุงอ้วนดูนะครับ
ลูกละ 10 บาทครับ มีไส้อะไรบ้างครับ สังขยา ใบเตย หมู แล้วขนมจีบขายยังไงอะลุง 8 ลูก 20 7 ลูก
โอ้ เย็ดเก้ ลูก 10 บาท หัวจะปวด
แม่เป็นไง จริง ชูรสเยอะๆ แจ๋วเลย ใช่ ซาลาเปา 100 ปี ลุงคนขายชื่อลุงอ้วน รุ่นที่ 2 ขายมาแล้ว 38 ปี
1 กิโลเมตร กลับรถ
คุ้มนะ ไม่คิดอะไรเยอะ คุ้ม อร่อย